สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาแกะกล่องพร้อมกับรีวิวจอย Limited ตัว Xbox นะครับ นี่เลย Doom The Dark Ages นะครับทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการซื้อให้ถูกด้วยนะ เพราะว่าปกตินี่เขาขายอยู่ในเว็บนะสองพันเจ็ดร้อยหรือ สองพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับทุกคนนะ แล้วแต่ร้านเนาะ แต่ว่าผมได้มาในราคาแค่ สองพันสองร้อย กว่าๆเองนะครับทุกคนนะ นี่เลยเดี๋ยวจะมาแนะนำกันด้วยนะเผื่อใครกำลังจะซื้ออยู่นะครับทุกคนนะ นี่เลยใหม่แกะกล่องเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับอ่ะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆกล่องก่อนที่จะแกะกล่องแล้วกันเนาะนี่เลยครับ ด้านหน้านะครับ สวยๆเนาะ เป็นแบบว่ากล่องสวยมากเลยเนาะต่างจากตัวกล่อง Xbox ตัวเก่าเลยเนาะอืมนี่เลยสกรีนนะครับนี่สกรีน Doom นะครับ แล้วก็ เป็นกล่องแบบมีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่เลยรวมเนื้อหาในเกมอะไรก็ไม่รู้นะเขาเขียนไว้หลายภาษานะครับทุกคนนะนี่เลย แล้วก็ใช้งานได้หมดเลยนะครับพวก Xbox One อะไรพวกนี้เนาะ Windows แล้วก็ใส่มือถือได้ด้วยนะอืมเป็นแบบไร้สายกับเสียบเอ่อสายได้ด้วยนะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะประมาณนี้ครับทุกคนนะนี่เลย มี ภาษาไทยเลยนะครับ แล้วก็ ผมซื้อผ่านร้าน Official ของ Microsoft เลยนะครับทุกคนนะถ้าใครอยากได้ก็ลองกดซื้อดูนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นี่โฆษณาเขาด้วยแล้วกันนะครับนี่เผื่อจะได้มีลายใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ นี่เลย ด้านล่างนะเป็นตัวแกะกล่องไม่ใช่ดิเป็นซีลเนาะ อยู่ด้านล่างครับทุกคนนะน่าจะเอามือแกะได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมแกะเลย ผมไม่ได้มีคัตเตอร์ด้วยสิอ๋อนี่ไงมันแกะได้เลยนี่ไงโอ้โห ซีลเลยแกะออกมา มีเอ่อถั่วงอกด้านในทำไงวะเนี่ยนี่ไงโอ้โหของใหม่ครับทุกคน ต้องแกะนะเพราะว่าจะใช้อยู่แล้วนะครับอ่ะ มาดูกันน่าจะแกะฝั่งนี้ครับทุกคนพร้อมยังเนี่ย พร้อมยังทุกคนกดอัดหรือยังไม่รู้นะครับอ่ะเปิดกันดูนะครับ ราคาแค่สองพันสองนะคิดดูโคตรถูกนะครับอืมนี่เลย ฮึบโอ้โหมาแล้วโอ้ของจริงเฮ้ยของจริงนี่เป็นตัวด้านๆนะคนสีด้านว่ะ นี่เลยครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูกันแบบชัดๆแล้วก็จะลองเปรียบเทียบกับตัวเก่าตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนะไม่ใช่สิตัวธรรมดาครับไม่ใช่ตัวเก่าโธ่ได้ของใหม่แล้วลืมของเก่าตลอดเลยทีเดียวเชียวอ่ะ อันนี้ก็คือจอยครับทุกคนเดี๋ยวมาดูของแถมกันหน่อยแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปดูจอยเนาะก็จะมีถ่านตัวที่เป็นแรบบิทเนาะอืมที่โฆษณาอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับแต่ถ่านนี่โคตรตำนานนะทุกคนนะน่าจะเป็นยี่ห้อที่ เป็นกระต่ายเนาะอืมเราก็จำไม่ได้แต่เด็กๆเลยนะครับส่วนด้านในนี้รู้สึกว่านี่ไงทุกคนข้างในนี่แถมการ์ดตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีโค้ด redeem อยู่ด้านหลังนะครับอันนี้ก็คือแจก skin ของ Doom มันเองครับเนี่ยก็คือตัวละครมันจะก็จะมี skin ด้วยนั่นเองครับแต่ประเด็นก็คือตอนเล่นนะเห็นแต่มือนะครับทุกคนนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อ่ะก็ได้มาก็ดีแหละเนาะเป็น อ่า skin ตัวละคร Doom นั่นเองครับ ประมาณนั้นเองครับ แล้วก็ต่อไปไปดูจอยกันเลยแล้วกันนะครับ นี่เลยโหทุกคนมาแล้ว เดี๋ยวพยายามโฟกัสให้นะครับ ทุกคนนะนี่เลย อันนี้ก็คือจอยครับสวยมากเลยทุกคน นี่มาดู detail ข้างหน้ากันก่อนแล้วกันนะ อืม นี่ detail ก็คือนี่เลยครับ โอ้ยตรงนี้เป็นแบบด้านๆมาทุกคน แล้วก็เป็นแบบรอยถากๆด่างๆด้วยนะครับ โอ้โหซื้อมาเก่าเลยนะครับ ทุกคนนะ ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ มันเป็นลายของเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ อืม <laughs> มันน่าจะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็น อ่า เป็นข้อความของในเกม Doom ละมั้งนะครับ นี่ นี่ แล้วก็มันไม่ได้ มันไม่ได้สากนะครับ ทุกคนนะ มันเป็นแบบด้านๆนะ อืม แล้วมันก็กด มันก็กดง่ายดีนะ เดี๋ยวผมลองดูกับตัวนี้นะ เฮ้ย มัน มันคนละสัมผัสว่ะทุกคน ตรงนี้สัมผัสมันก็คือเหมือนมันเป็นแบบพลาสติกแบบลื่นๆนะ อืม แต่ว่าถ้าตัวนี้มันเป็นสัมผัสแบบพลาสติกแบบด้านๆนะครับ ก็น่าจะเล่นได้สนุกนะ ตอนที่เล่นเกม Doom เนาะ เออ อันนี้เป็นด้านๆเลยว่ะทุกคน แล้วก็ไอ้ก้านอนาล็อกนี่เป็นสีแดงว่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านๆนะครับ ตรงด้านข้างนะ อืม ตรงนี้เป็นสีเทานะครับ นี่สีเดียวกันกับตัวพวก select พวกนี้เนาะ อืม นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านๆมาทุกคนนี่ เดี๋ยวผมเอ่อโฟกัสให้ นี่ ตรงนี้เป็นด้านๆเหมือนกับอันนี้เดะเลยนะครับ เฮ้ย อันนี้หายากว่ะ ให้อารมณ์แบบเหมือนเต่านินจามาทุกคนนะ อืม <laughs> แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ย เหมือนในเกมเลยว่ะ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเหมือนอลูมิเนียมที่มัน เอ่อ เป็นด่างๆเนาะ หรือว่ามันเป็นขึ้นขี้สนิมอะไรอย่างงี้ครับทุกคนนะ แล้วก็มีโลโก้อะ มีสัญลักษณ์ของ Doom Slayer อะไรเงี้ยครับทุกคนนะ ส่วนนี้เป็นข้อความนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ อืม แล้วก็ตรงนี้ทีเด็ดเลยนะครับ ตรงเลือดนะครับ ทุกคนนะนี่เลยเป็นเลือดที่กระชอกออกมานะครับ สังเกตดูนี่ทุกคน สังเกตว่า detail นี่ค่อนข้างที่จะโคตรดีนะครับ เนื่องจากไอ้สีเลือดตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่ตรงสีเขียวใช่ไหมส่วนใหญ่ แต่ถ้าว่ามันกระชอกไปตรงไอ้ layer อื่นด้วยอะไรงี้เนาะ เออ นี่เป็นความใส่ใจทุกคนดูดิ แค่นิดเดียวเขาก็เอานะดูดิ นี่ มันคนละชิ้นกันนะสองชิ้นนี้นะ แต่ประเด็นก็คือมันมีกระชอกมาตรงนี้ด้วยว่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับ เป็น อ่า แอล หนึ่ง แอล สอง อะไรอย่างงี้เนาะ แต่เขาเรียกว่า อาร์ ที เนาะ Xbox เนี่ย ตรงนี้เป็นแบบสีส้มแบบส้มช้ำนะครับทุกคนนะ ไม่ใช่ส้มแปรด <laughs> อ่านี่ก็เป็นสีเทาธรรมดาครับส่วนด้านหลังนี้ก็ทีเด็ดครับทุกคนนะด้านหลังนี้ เป็นหนังนะครับทุกคนนะไม่ใช่พลาสติกนะผมว่าน่าจะเป็นหนังเลยแหละเฮ้ยหนังจริงวะทุกคนไง มันแบบนุ่มๆลงไปเลยนะครับเหมือน หนังรองเท้าหรือว่าหนังเข็มกลัดเฮ้ยไอ้พวกเข็มขัดเลยเนาะอืม นี่ครับทุกคน หายากนี่รุ่นแบบนี้แล้วก็ ด้านในตรงนี้มี secret ด้วยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเปิดให้ดูมาดูกันทุกคนว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเปิดเบาๆแล้วกันเดี๋ยวหักเฮ้ยว่าไปนั่นมันไม่ได้กากขนาดนั้นนี่เลยฮึบ นี่ <laughs> ด้านหลังนี่ก็ยังใส่ใจนะดูดิมีกระต่ายน้อยด้วยนี่คนเห็นป่ะนี่กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยคอยรักอยู่ด้านในตรงนี้ครับจะเป็นแบบ สกรีนแบบก็ไม่ได้ชัดนะครับทุกคนแบบถลอกถลอกนะแต่ผมว่า น่าจะเป็นแบบนี้ทุก ทุกคนเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ถลอก ที่ตัว body นะแต่ว่ามันถลอกที่สกรีนของเขาเองนะครับน่าจะเป็นการจงใจนะผมว่านะอืมนี่เลยแล้วก็จอนี้ก็สามารถที่จะต่อเอ่อใส่ถ่านแบบไร้สายนะแล้วก็เสียบสายได้นั่นเองครับทุกคนนะพอกดตรงนี้มันก็จะมีไฟขึ้นมานะเดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะครับทุกคนนะอืมนี่เดี๋ยวจัดให้ดูแบบ สดๆกันเลยทีเดียวเชียวครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องสั่นนี่ครับทุกคนเสียบเข้าไป ติดปะเนี่ยไม่ติดเคมนะ <laughs> เฮ้ยติดมาโทษติดเฉยว่าจะได้เคมอยู่เดียวว่าไปนั่นก็ซื้อมาจะพังได้ไงเนี่ยโธ่อ่ะ นี่ครับทุกคนก็มีไฟขึ้นมาเป็น Xbox นั่นแหละนะแต่ถ้าสังเกตดูดีๆครับทุกคนนะ ไอ้ตรงนี้น่ะเหมือนมอดกัดครับไม่ใช่เป็นรอยถลอกนะเฮ้ยใส่ใจวะนี่ไง รอยถลอกที่บุ๋มลงไปเลยนะครับทุกคนนะสังเกตดูอ่ะเดี๋ยวผมเอาชัดๆเลยนี่ มันเป็นรอยถลอกที่บุ๋มลงไปจริงๆเลยนะครับ detail พวกนี้นะนี่ไง นี่ มันบุ๋มลงไปแบบรอยถลอกที่ Doom Slayer ต่อสู้กับพวกกีกีนั่นเองครับนี่ตรงนี้ก็ เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงนะ เป็นแบบนูนๆขึ้นมานะครับทุกคนนะนี่นี่ผมพยายามจะโฟกัสให้นะนี่ แจ๋วว่ะแต่ที่เจ๋งไปมากกว่านั้นตรงนี้เป็นหนังเนาะเออหายากนะครับทุกคนนะถ้าเปรียบเทียบนะอันนี้ไงเปรียบเทียบ นี่ เปรียบเทียบก็คล้ายๆกันแหละนะแต่ประเด็นก็คือ เอ้ยอันนี้ limited โคตรๆเลยว่ะแล้วก็ความสัมผัสก็เหมือนกันนะครับอันเดียวกันแหละทุกคนแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นนะพูดง่ายๆนะครับส่วนด้านหลังของตัวนี้ก็ เป็น พลาสติกโล้นๆเลยนะครับส่วนตัวนี้เป็นหนังนะคิดดูทุกคนแต่ มันก็เป็นที่ราคาเนาะไอ้ตัวนี้จะแพงกว่าตัวนี้ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดร้อย นะครับทุกคนประมาณนี้ในตอนนี้นะบอกเลยว่า ราคาขึ้นแน่นอนนะครับถ้าใครติดตามจอย Xbox ที่เป็น Limited นะครับ ถ้าขายทั่วไปแล้วมันไม่มีขายแล้วนะน่าจะขึ้นประมาณสัก ห้าพัน หรือว่า สี่พันเก้า เก้าเก้า แน่นอนนะครับ เห็นหลายเว็บแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ซื้อตอนนี้น่าจะพลาดนะครับ บอกเลยนะครับ แค่ สองพันสองร้อย นะตอนนี้นะถ้าซื้อได้ใช้โค้ดนะถ้าใครใจร้อนก็ สองพันห้าร้อย ก็ยังถูกอยู่นะครับทุกคนนะนี่มันก็ราคาสูงกว่าตัวปกติประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย แค่นั้นแหละครับ ทุกคนลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับนี่แล้วก็งานกล่องก็สวยนะประเด็นนี่เลย งานกล่องนะทุกคนนะถ้าเป็นกล่องเก่าล่ะมันจะต่างกันยังไงเดี๋ยวผมผมเอาให้ดูนี่กล่องเก่ากับกล่องใหม่กล่องเก่านี่มันจะยาวๆนะครับทุกคนนะนี่เลยกล่องใหม่มันจะเป็นแบบเรียวๆนะอืมนี่นี่นี่ประมาณนี้ครับทุกคนนะ <laughs> กล่องเละมาก <laughs> นี่ครับทุกคนก็ลองชั่งใจดูครับถ้าใครจะซื้อนะครับนี่ดูในชื่อคลิปนะเดี๋ยวผมจะใส่อยู่ใต้คลิปนะครับลิงก์ซื้อโดยตรงที่ผมซื้อมาจากทางร้าน Official ของ Microsoft กันเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนไม่ได้โม้นะครับร้าน Official นะครับใส่โค้ดแล้วก็ไปซื้อได้เลยเอาหยิบผิด <laughs> อ่ะเลยครับทุกคนถ้าใครอยากได้ไปซื้อได้เลยนะครับตอนนี้รีบเลยนะครับก่อนของจะหมดนะครับก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับนี่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะได้เล่นเกมนี้ด้วยนะครับโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปต่อไปสวัสดีครับผมนี่โคตรสวยเลยว่ะทุกคนโคตรสวยจริงๆสวยจัดไม่ซื้อไม่ได้นะครับ